ภายในงานพระมหาแสงชัย คุณัทธโร เป็นประธานสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่ทุกท่านจะได้กล่าวคำอาราธนาศีลห้าและประกอบพิธีจุดเทียนใจ และประกอบพิธีจุดเทียนชัย วิสุทธิมงคลประทีปเปิดศักราชใหม่ พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์และประพรมน้ำมนต์ให้แก่สาธุชนเพื่อความเป็นสิริมงคลในวันขึ้นปีใหม่ค่ะ จากนั้นกัลยาณมิตรสุจินตนา สุมิดะ เป็นผู้แทนนำกล่าวรัตนบุปผามหามงคล กัลยาณมิตรสมคิดโคดะ และกัลยาณมิตรชาดิสาเจนไร่ ได้นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ส่วนในภาคสายค่ะ คณะสงฆ์และสาธุชนทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม และประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับศูนย์กลางพิธี ณ วัดพระธรรมกาย ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี GBN ส่วนในภาคบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่าถวายข้าวสาร โดยมีกัลยาณมิตรปาริชาติสมภารเป็นประธานเอก ส่วนกัลยาณมิตรสมคิดโคดะเป็นประธานรอง พร้อมด้วยคณะสาธุชนได้อัญเชิญผ้าไตรเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่า โดยมีกัลยาณมิตรปาริชาติสมภารเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนกัลยาณมิตรสมคิดโคดะได้กล่าวคำอธิษฐานจิตถวายข้าวสารค่ะ พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า จากนั้นสาธุชนก็ได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้รับปฏิทิน ข้าวทิพย์และน้ำมนต์ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวให้โอวาทอันทรงคุณค่า ก่อนที่ทุกท่านจะได้รับชม MV ประมวลภาพงานบุญปี 2566 ที่ผ่านมา เพื่อเป็นการทบทวนบุญกันอย่างปลาบปลื้มทุกท่านค่ะ